ปูนปูน ฉึกกระฉักฉึกกระฉักฉึกกระฉักปูนปูน ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงปลายทางแล้วค่ะสำหรับซีรีส์ My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายกระจั๊ว ที่เรียกกระแสความฮาได้อย่างต่อเนื่อง วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมเบื้องหลัง ฉากที่สองพระนางของเราจะต้องเดินทางไปถ่ายทำการถึงหัวหินกันเลยทีเดียวค่ะ โดยทีมงานและนักแสดงก็เริ่มจุดสตาร์ทที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนั่นเองค่ะ ก่อนจะเริ่มถ่ายทำเราก็เตรียมความพร้อมซ้อมบทกันหน่อย เพื่อความเป๊ะค่ะ
ก็มาดีครับ
หนุ่มเบสอย่ามองเดียนอย่างนั้นสิคะ แหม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 ไหนบอกไม่หิวไงจ๊ะหนุ่มเบส ก็อย่างว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมล่ะคะ อะอะอะอ้ำอร่อยไหมคะ
ก็ไม่ทำไมหรอก แค่ไม่อยากให้แฟนผมโกรธ แค่นั้นเอง ใช่ คุณจะถามอะไรผมหรือเปล่า
หนังท้องตึงหนังตาก็ต้องหย่อนเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะคะสาวแก้ว แถมได้ลมเย็นๆแบบนี้อีกซะด้วย เป็นเดียนเนี่ยเดียนก็ของงีบเหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่ฉากสำคัญอีกหนึ่งฉากค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่า location สวยงามมากๆ แถมบรรยากาศก็ดีแบบสุดๆ
ผมบอกเลยว่าฉากนี้เป็นการหา location ที่ยาก มากๆ คือถ้าเราดู original เราจะเห็นว่าเขาสองคนขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็นั่งคุยกัน แต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ได้ location ที่คล้าย original หรือแม้กระทั่งต้นไม้ใหญ่อะต้นไม้ที่เราใช้อะจริงๆอะตอนแรกเกือบจะไม่ได้ตรงนี้ เพราะว่าต้นไม้อะด้วยความแบบ มันมีคนไปขีดเขียนอะมันก็เลยงานหนักไปที่ทีม art
เอ๊ะ เอ๊ะ ยัยตัวร้ายกับคุณปู่ที่ไหนนะคะเนี่ย แม้อากาศจะร้อนแดดจะแรงขนาดไหน แต่ทั้งนักแสดงและทีมงานก็ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจกันสุดๆเลยละค่ะ ยอมใจ costume จริงๆ ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย เปลี่ยนหนุ่มเบสสุดหล่อให้เป็นคุณปู่ได้เนียนเนียนบอสอนันดาก็มาให้กำลังใจนักแสดงและทีมงานด้วยตัวเองเลยนะคะ
ผมว่าน่าจะแบบไม่มีคนเคยไปถ่ายที่นี่มาก่อนแน่ๆ แล้ว location ดีมาก อย่างกับต้นฉบับ นี่ พอมันเหมือนต้นฉบับ มันหินเยอะ ร้อนมากครับ แล้วตัวผมเนี่ยต้องมีเอฟเฟกต์ด้วย เป็นวันที่สนุกมากครับตอนไปถ่ายหัวหิน
โดยฉากนี้เป็นฉากที่สองพระนางได้เขียนจดหมายถึงกันและกัน ใส่ไว้ใน time capsule และฝังเอาไว้ใต้ต้นไม้ แถมเดียนเนี่ยยังได้ยินมาอีกค่ะ ว่างานนี้พี่เดวิดผู้กำกับของเราได้เพิ่มเติมอะไรเล็กๆน้อยๆลงไปในฉากนี้ด้วยนะคะ
เราจะมีเครื่องของเทปอัดเสียง ที่นางเอก พูดบางอย่างไว้ แล้วเขาก็ใส่เข้าไปใน time capsule แล้วก็ฝังลงไป ซึ่งระยะเวลาการเจอกันมันเท่ากันหมด คือด้วยความที่ว่าเรื่องนี้เราอยากให้มันมีความรู้สึกของการย้อนวันวาน ผมจะใช้กล้องฟิล์มเนี่ยถ่ายตัวนักแสดงทุกทุกคิว แล้วภาพอันนั้นน่ะมันถูกมันถูกเอามาใช้ในหนัง
ซึ่งนอกจากความราม่าเราก็มีเบื้องหลังฮาๆของฉากนี้มาฝากด้วย กรี๊ดขนาดเนี้ย acting หรือกลัวจริงๆนะคะนายกระจัว
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวหินนะครับและฉากเมื่อกี้ที่เราถ่ายไปเนี่ยจะเป็นฉากที่เอามาจาก original scene นะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง My Sassy Girl นะครับ และตอนนี้ผมเหยียบถูกสายมอนิเตอร์เขานะครับ ก็ต้องขออภัย กันนะครับ
เบื้องหลังฉากนี้บอกได้เลยนะคะว่าหนุ่มเบสของเรานั้นทุ่มเทสุดๆเลยแหละค่ะ จัวขาโดดดีๆนะคะหนึ่ง สอง สามฮึบ เอ๋เอ๋มีทรงมีสมนะคะนายจัว น่ารักจังเลยนะคะ ขอเดียนเก็บภาพหน่อยนะ
คุณถ่ายอะไรอ่ะ
สามารถรับชมซีรีส์ My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายกระจัว ทุกวันจันทร์ อังคาร เวลา สองทุ่ม ออกอากาศทางช่อง True Asian Mall หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ และ สองสามเก้า หรือติดตามชมย้อนหลังได้ทาง TrueVisions Now และ True ไอ ดี Plus
ถ้าเธออ่านใจฉันออก เธอจะรู้มีอะไรซ่อนอยู่